สวัสดีท่านผู้ชมครับผม แม่สายันนึกว่าหายไปไหน วันสองวัน เอาเทรลเลอร์มาทำอะไรเนาะโอ้โห เอ้าสายันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นึกว่าไปอัดฟางซะแล้วอู้เขียวสวัสดีครับ ไม่ร้อนนี่
โอ้นอนสบายเลยพี่
นี่
ครับ
โอ้โห อันนี้ยังไง เอามาซ่อมหรือว่าเอามาซ่อมเอง
ก็เอามาให้ลูกพี่ช่วยซ่อม
อ๋อ
ลูกพี่แกซ่อมให้เลย
โอ้เอาหลบทางช่างหน่อย
<laughs>
ช่างใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ไปไหน
ซ่อมรถอยู่ในซ่อม
ซ่อมอยู่ข้างใน เอาเป็นยังไงบ้างสายันอาการเทเลอร์
โอ้โหอาการคลาดลื่นเมื่อวานเกียร์หลุดอยู่ยูเทิร์น
เกียร์หลุดยูเทิร์นเอาแล้วมาได้ไงอ่ะ
<laughs> มันติดอยู่เกียร์หกเกียร์หกแล้วเกียร์ห้าเนี่ยผมก็ลากเลยแล้ว
โอ
เกือบ้ไม่รอดคลาดดีไหมเลย
นี่โชคดีนะเราเอารถฟางไปลงเสร็จแล้วเนาะ
ครับ ลากมาได้ถึงหน้าฟาร์มหมูก็ผมก็เลยถอดเกียร์หรือฝาเกียร์ก็รื้อเลยรื้อสองรอบ
เกียร์หลุด
ครับ มันเกียร์มันขาเกียร์มันหลุดแต่มันไปค้างอยู่เกียร์ห้าประมาณเกียร์ห้านะเกียร์สี่เกียร์ห้า
แล้ว ทีนี้เกียร์ถอดเรียบร้อยซ่อมเรียบร้อยแล้ว ซ่อมยัง
ผมก็เลยถอดไอจัดเรียงใหม่แล้วคราวนี้ก็เอามาทำคลัตช์
อ๋อ
แต่ไม่รู้มันจะหลุดอีกไหม
อันนี้ซื้อแผ่นข้ามไปยัง
<laughs> เรียบร้อยแล้วพี่ประกอบแล้ว
อ๋อคาดเรียบร้อยแล้ว
เหลือแต่ยกเกียร์ใส่ครับ
อ๋ออันนี้เบรกใช่ไหม
ทำเบรก
ตัวนี้อะไรหมดเบรกหมด
ไม่ต้องเช็คดูครับ
อ๋อนี่กำลังถอดใช่ไหมเนี่ย
เรากำลังถอด
อ๋อกำลังถอด
ต้องเช็คหมดทั้ง
ต้องเช็คเลยครับรถนี่คือชีวิตเลยครับผมรถนี่ถ้าเบรกไม่อยู่แล้วในจบ
ครับไปวันนั้นก็เบรกไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เหยียบประมาณสัก 4-5 ครั้งอ่ะถึงมันค่อยชะลอชะลอให้
ไอ้รถดำพี่นี่ผ่าไฟแดงมาแล้วเขาเบรกไม่อยู่แหละ
<laughs> แต่ผม
พอเหยียบปุ๊บมันหลุดเลยนะเบรกอ่ะ
มันเงียบเลยนะพี่
มันหลุดเบาไปเลยอ่ะเหยียบไม่อยู่ต้องย้ำย้ำย้ำโอ้โหกว่าจะย้ำได้อ่ะ
ก็ไม่อยู่อีก
นู่นอ่ะผ่าไฟแดงไปโชคดีรถไม่มีรถไฟวิ่งสวนมาน่ะวันนั้นอ่ะพี่ตัดสินใจเลยเปลี่ยนกระบอกใหม่เลยสองกระบอก
นะ กระบอกไหนครับกระบอกตัวนี้
กระบอก ลมเบรกจิฟฟี่อ่ะพอเปิดกระบอกออกมาน้ำมันเข้าไปเต็มเลยตัวซีลมันรั่วแล้ว
จบเลยเนาะ
จบเปลี่ยนใหม่เลยสองลูกFC ก็ถามหาว่าได้อัดฟางหรือยังได้อัดฟางหรือยัง
<laughs>
พรุ่งนี้บ่
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้เดี๋ยวได้ชมนะครับ ไปดูฟางบ้างยัง ท่วมไหม
ยัง
แล้วลูกค้าบ้านสำโรงอ่ะ
ครับ
ที่พี่ให้เฟซมาน่ะ เขาได้โทรมาไหม
โทรมาครับ โทรมาแล้ว
แล้วว่าไง
อีก 2-3 วัน
2-3 วัน
ครับ แกเพิ่งเกี่ยวเมื่อวาน
อันนี้อะไรเนี่ย
เป็นตัวไอ้ลูกปืนเขาเรียกอะไรนะ อันอะไรหรอก ลูกพี่ที่ว่าอะไร
เป็นชุดของชุดเกียร์หรือชุดอะไร
เป็นชุดคลัตช์
อ๋อ ชุดคลัตช์ ชุดคลัตช์
ครับ ของเก่าก็เชื่อมมา
ครับ
มันแตก
อันนี้ซื้อใหม่เหรอ
ซื้อใหม่ครับ
โอ้
มือสอง
ซื้อมือสอง เอาถอดแล้ว
มือหนึ่งไม่มีน่ะ
เอ๊ะ ผ้าเบรกก็ยังดีนะน่ะ ล้อหน้าน่ะ
ครับ ตัวนี้มันติดอยู่พี่ เดี๋ยวฝั่งนู้นน่ะ ต้องเช็คดูแบบไหนหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ตัวเนี้ยอยู่ แต่ฝั่งนู้นไม่แน่อาจจะหมด
ก็ลูกปืนก็เปลี่ยนใหม่
ลูกปืน ลูกปืนคลัตช์
ครับ
ใช่ ของพี่ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันไอ้ตอนนั้นน่ะ
มันก็ใช้ได้ไหมล่ะ มันก็แข็งอยู่นะ แต่ก็ลูกพี่คิดว่าให้เปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย
ไปซื้อสยามอะไร สุรินทร์
ซื้อสีอะไร
สีอะไร
สีสยามด้วยเหรอ
สีสยาม สีสยาม ถ้าเป็นช่างปุ้ยสีสยาม
ครับ แล้วก็ซีล ซีลตรงนี้มัน
ครับ
แค่นี้
หมดไปเท่าไหร่
อันนี้หมด 2,000 กว่าบาท
2,000 นะ ชุดซ่อม
ครับ แล้วก็แผ่นคลัตช์ให้ของพี่ปุ้ย
แผ่นคลัตช์ของช่างปุ้ย
ครับ
แล้วหวีตรงกันไหม
หวีตรงกันอยู่
<laughs> ไม่ตรงนะ <laughs> ไม่ตรงในงานช้างนะ ต้องเปลี่ยนในชุดด้วย สายัณเอาเทรลเลอร์มาเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ครับผม เพื่อความชัวร์
ทำคลัตช์ใหม่
ก็จะได้ลงงานยาวๆกันไปเลยครับผม รถนี่ ถ้าจะเช็คกันก็เช็คช่วงนี่แหละ หน้าฝนนั่นแหละเนาะ
ครับ
พอถึงฤดูกาลจะเริ่มออกงานแล้วก็ ทีนี้รถแต่ละอู่ก็ไปกองกัน แล้วเราก็จะรีบใช้งานก็ไม่ทันนะครับ โอ้
อันนี้เกือบจะไม่ทันแล้ว
เนาะ <laughs> โชคดีมากเลย เอา เออ ธรรมดาครับผม ของใช้งานมันก็ต้องซ่อมกันไป ถ้าเราเห็นปัญหาแล้วเราปล่อยปละละเลยไม่ดูแลมันน่ะ
ใช้ไปก่อน
ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อนเนี่ย ปัญหามันก็จะเกิดขึ้น
เลยขันน้ำมันไปแล้วนะ ผมไล่น้ำมันไปแล้ว มันยังเงียบกริบ
มันต้องมาเช็ค โอ้ ใหญ่เนาะเบรกหน้าเขาเนาะ
ครับ
ล้อหน้าเนี่ยมันขอบเท่าไหร่
ไม่รู้นะพี่
ยางพันหรือเปล่า
ไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เลย ยาง 9
ยาง 9
ครับ
อ๋อ
นี่อันนี้มันกระทะ 8 น็อต
8 น็อต เดี๋ยววันนี้ก็คงจะเสร็จนะครับพรุ่งนี้เอ๊ะเสร็จไหมวันนี้
ครับเสร็จ
วันนี้ก็เสร็จ
ต้องเสร็จแน่นอน
ไอ้พรุ่งนี้ก็
ไปอัดฟาง
ไปอัดฟางนะครับผมต้องย้าย
งานมันจะมีเบิ้ลกันอยู่พี่
งานก็มีมาเรื่อยเนาะ
รถยังไม่ทันได้ลองเลย
รถยังไม่รู้เลยว่า
<laughs> งานเข้าเยอะแยะแล้ว
ยังไง งานไหลมาเลยครับผม นี่ เอาแล้วช่างใหญ่ ยิ้มมาแต่ไกลเลย
นี่
แหมหมูหรือเปล่าเนี่ย
อะไรเบรกที่เอ็กซ์วะ
อะไรจักผมไม่รู้เรื่องหรอกถามผมนี่ เดี๋ยว มีแสดงอยู่แล้ว
เปลี่ยนเลย ยังหนาอยู่เด้ฮะ
ไม่นานหรอก นี่เห็นไหมมันค้าง เบรกที่เอ็กไปซื้อลูกยางที่เอ็กมา
ซื้อที่ไหนเจ้า แล้วถอดดูหมดทั้งทุกล้อเลยได้ไหม ไปซื้อทีเดียวเลย
ต้องถอดดูทั้งหมดก่อน
เดี๋ยวตั้งปั๊มให้
ตั้งได้ไหม
ได้
เรีย มันตัดยาก มันเป็นปั๊มเก็บปั๊มอ่อนนะ
น่าจะอ่อนมั้งน่าจะอ่อน
อ๋อ
ถ้าใส่ฝาหน้าปั๊มลมไปตัวปั่นเขาก็ใส่อันนี้ตัวปั่นเส้นตุนแหละอะไรนี้
อะไร
ตัวปั่นเองอะไรเลยเธอวะ
ปั่นอะไรเหล็ก
ตัวปั่นพาวเวอร์เองอ่ะ
จากแล้วเขาก็ใส่มาให้อย่างนี้เนาะ
ถ้า power ใหญ่มันจะเลี้ยวง่ายกว่าไหม ตัวนี้เบาไหม
อันนี้ถ้าเกิดใส่พันหนึ่งตึงมันก็เบาพี่
เหรอ
เบาแล้ว
เบา นี่
เหมือนเขาดัดแปลงมาหรือเปล่าสายัญ
เขาแปลงมา
เขาแปลงมาเนาะแต่ก่อนไม่ใช่ power
หรือ
ได้ป่ะ
เนาะ ไม่มีวัสดุที่ไหน TX กระบอกเนี่ย
เปลี่ยนเหรอ
ไม่ใช่มันเป็นกระบอก TX
แล้วก็ต้องซื้อชุด
ลูกยาง
ลูกยางมาใหม่
โอ้โหสะอาดได้
ครับ
ฝั่งนู้นด้วยเจ้านาย
อ๋อ
โอ้
นี่สะอาดยัง
สะอาดหลอกถ้วยขาวเลย
นี่
เก็บอ่างทั่วด้วย
น้ำมันออกใช่ไหมพี่
ลูกยางมันไปแล้ว
ทั้งสองข้างเลย
ซื้อมาใส่ล้อหน้าก่อน ซื้อมาสี่ตัวใส่ล้อหน้าก่อน
สี่ตัว
ให้
ครับผม
ไปแล้ว ไปซื้อ
แล้วไปบอกเขาว่าไงเจ้า
เอาถอดอะไหล่ไปก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
<coughs> ใจเย็น
จะให้ไปซื้ออย่างเดียวเลยทั้งปีเลย
เอา มันต้องล้างไอ้ตรงไหน ฝั่งไหน
ขูดประเก็นน็อต
อ๋อ
เนี่ยรื้อฝาเนี่ยเมื่อวานรื้อจน โอ้ ยอมเลย
นี่ครับ อ่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยเจอกันครับผม เอาเทรลเลอร์มาเช็คเบรกเช็คเกียร์ เห็นว่าน้องใส่เกียร์ไม่ได้ก็ต้องมาเช็ค เทรลเลอร์นี่ถ้ามันบรรทุกหนักแล้วไปแล้วนี่ จำเป็นที่สุดเลยครับผม ถ้าเบรกไม่อยู่ใส่เกียร์ไม่ได้นี่ ไปอยู่ระหว่างทางนี่อันตรายเหมือนกันนะครับ เอา ยังไงก็รายงานความเคลื่อนไหวของน้องสายัณครับผม 2-3 วันแล้วไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ชมนะครับผม เพราะว่ารถอัดก็จอด ฝนก็ตกนะครับ ทุกคนก็ไปไหนไม่ได้เลยนะครับผม เอา คลิปนี้ก็ลา FC ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าครับ คงจะได้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผม น้องสายัณคงจะได้ออกงานรถอัดฟางแล้วนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม คลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ